วิวเมืองกอรี่นะคะ ก็เป็นเมืองในชนบท แล้วเขาลงไปอยู่กันด้านล่างนะคะ ดูว่า ขายอะไร เมืองกอรี่ เต็มด้วยรถบรรทุกนะคะ ไปค่ะ เดินทางต่อค่ะ หลังจากที่ผ่านเมืองนะคะ ก็จะเป็นวิวภูเขา เพื่อที่จะได้ไปเมืองกอรี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ คงจะเริ่มใบไม้เปลี่ยนสีเล็กน้อยนะคะ ทุ่งกว้างๆกับจอร์เจียค่ะ ภูเขายาวมานะคะนะ เทือกเขาคอเคซัสค่ะ วิวสวยๆค่ะ ภูเขาลำธาร แล้วก็ต้นไม้ ช่วงนี้มี แดดนะคะ แต่ว่ามีก้อนดำๆก็มี ตรงนี้ค่อนข้างสวยเลยค่ะ บรรยากาศ ธรรมชาติ สวยมาก ว้าว รถบรรทุก เขาก็เลี้ยงวัวนะคะ ทุ่งเลี้ยงวัว ไม่เห็นปลูกอะไรนะ นอกจาก เนี่ยข้าวโพด ไม่รู้ตายหรือว่าเขาตัดไปแล้ว แล้วก็ทุ่ง ลำธาร น้ำก็เยอะอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ปลูกอะไร วิวสวยอยู่ค่ะ จุดพักรถที่จอร์เจียนะคะ ที่นี่สะอาดพอสมควรเลยค่ะ ทางไปเมืองกอรี่ค่ะ อากาศกำลังดีเลย ตรงนี้มีทุ่งกังหันด้วยค่ะ อันนี้รถของเราเองนะคะ อ๋อ มีภาพที่ เมืองที่เราจะไปด้วยค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเมืองที่เราจะไปจะเป็นยังไงบ้าง พิพิธภัณฑ์สตาลิน ซึ่งเขาเป็นคนจอร์เจีย ตรงนี้คือประเทศบ้านเกิดของเขานะคะ เดี๋ยวลองแพนกล้องไปดูบริเวณด้านล่าง นี่ค่ะ ทางที่เราเดินขึ้นมา แล้วตรงนั้นคือ ด้านบนนะคะ ไปดูกันว่าเขา เป็นยังไงบ้างที่จอร์เจียนี้สำหรับสตาลินค่ะ ผู้นำโซเวียตรัสเซียในสมัยนี้ บริเวณด้านหน้านะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไป เข้าไปกันค่ะ ที่เขากำลังอธิบาย แต่เราก็ฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ ค่อยไปอ่านเอาว่าสตาลิน มีบทบาทยังไงใน สหภาพโซเวียตนะคะ อันนี้ก็คงเป็นบ้าน ที่เขาเคยอยู่ตอนเด็กๆแน่เลย อันนี้กลุ่มเราค่ะกำลังอธิบายด้วยภาษาอังกฤษ แอบไปฟังเขาหน่อยว่าเขาพูดอะไรยังไงบ้าง กอรี
อ่า เมืองโกลี่ไม่มีหิมะครับ
เพื่อที่จะไป นครใต้ดิน
ความสูงไม่ถึงครับ
อุปลิซิเค นะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะถึง
ก็ผมว่าดินน่าจะเป็นดินที่มีคุณภาพอะฮะ
อันนี้วิว ภูเขาที่มีแต่ทุ่งหญ้านะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขา
อืม
อ๋อนี่แผนดีค่ะสวย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว
จอร์เจียนะเวลาฤดูร้อนนะครับ
นครใต้ดิน อุปลิซิเค
บางปี 40มีนะครับ
นะคะ ไปดูกันค่ะ จะสวยขนาดไหน
บางเมืองนะไม่
นครใต้ดินอุปซิลิเค เรากำลังเดินเข้าไปกันนะคะ คนเยอะเลยนะคะ แต่ดีตรงที่ว่า เรามาน่าจะเป็นรถสุดท้ายแล้วปิดทางเข้า6 โมงนะคะ เราออกมา6:30ค่ะ แล้วก็ จุดหมายปลายทางของกลุ่มก็คือข้างบนนู้นนะคะ ไกด์ก็กำลังบรีฟเรานะคะ
To gods, the animals,
เดี๋ยวตอนลงเราจะออกมาทางนู้นค่ะ
children as well,
แสงสวย เชียว
until 2nd century AD. And yeah, this was the religious center until Christianity arrived here in the 4th century.
ค่ะทางขึ้น
So in the Middle Ages,
กำลังเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไป นคร ใต้ดิน อุปลิซิเค เมืองกอรีจอร์เจียค่ะ
ดีด้วยครับ
วิวที่มองจากด้านบนนะคะ
โอ้นี่ก็สวย โอเค
ขึ้นไปอีกค่ะ
ทุกคนจะมองไม่ค่อยรู้ว่าใครตกใจนะเห็น
วิวจากด้านบนนะคะ ก่อนที่ จะ เข้า
สงสาร
ถ้ำ
จังเลยถ่ายรูปมาดูเลยฮะ
อุ
ที่เราถ่ายรูปเห็นไหมฮะ
พิ ลิเซ
ลมแรงมาก
เหมือนคนโดนแบบโดนไฟช็อตเลย
เห็นสะพานนู้นเลยนะคะ ถึงยอดเขานะคะ ข้างบนนั้นเป็นวิหาร ตรงนี้คือ นครใต้ดิน อุปลิซิเค เมืองกอรี ประเทศจอร์เจียค่ะ วิวนะคะ สะพานตรงนั้นที่เราข้ามมาแล้วตรงนั้นคือที่จอดรถค่ะ วิว สุดยอดลม นะคะ นี่กลุ่มเราค่ะ กำลังฟังไกด์บรรยายค่ะไกด์กำลัง
Everything was bigger size, and the lower part was only one and small size, which means upper part lived the rich people, and they could afford themselves big wine pressing tap because they had big vineyards and they could make many wine, big amount of the wine.
บีฟ สถานที่ท่องเที่ยวนี้นะ คะ
And the lower part was for the servants and for the slaves.
เดี๋ยวไปศึกษากันนะคะ ข้าง ในนะคะ
And that's why they shared only one.
คือนครใต้บาดาล
And it was smaller size,
ไม่ใช่ ใต้ดิน ใต้บาดาลคล้ายๆที่
and they had a
ตุรกี
So this is the main street, and now we are going to walk on the main street.
คลิปจากด้านบน นะคะ อันนี้เราขึ้นไปข้างบนแล้วก็กำลังทยอยลงมาแล้วนะคะ นครใต้ดิน อุพิซิเค เมืองกอเรียประเทศจอร์เจียค่ะ ดูวิวพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ตอนนี้6 โมง กว่าๆแล้ว ก็วิวเดิมนี่แหละค่ะ สวยๆเหมือนเดิม หลังจากที่เราชมวิวกันข้างบนเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังเดินลง กำลังเดินลงค่ะ อ้าว อยู่นี่เอง bye bye คุณไกด์ ค่ะ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็เดินลงมากันค่ะ อันนี้เราอยู่หลังสุดเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ มาจากตรงนี้ค่ะ ออกมาก็จะเจอวิว แม่น้ำ มุมสวยๆอยู่ข้างหน้าค่ะ ไปกันค่ะ
เนี่ยอย่าถ่ายวิดีโอ
ออกมาแล้วค่ะ ไปค่ะ กลับได้แล้วสำหรับ นครใต้ดิน อุซิ เคลอะไรสักอย่างหนึ่งเมืองกอรี นี่ค่ะมืดพอดี มืดพอดี